โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ YouTube ช่องเบนซ์รถไถซิ่งครับ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่ง แอล สามหกศูนย์แปด นะครับไถนานะครับผานพวนเป็น สองสองหก อี Pro นะครับสองสองหก อี Pro ตอนนี้ผมกับปรับแต่งนะครับเป็น ผานหานะครับ จากสองสองหกนะครับเป็นสองสองห้า อี Pro นะครับ ก็มาเบิ่งการทำงานนะครับแล้วก็มาเบิ่งว่า ยามไถนี่มันกบดีบ่นะครับก็สิได้ประมาณนี้นะครับก็สิบ่ตรงนะครับ กะ กะมือใหม่นะครับมือใหม่หัดขับนะครับกะหัดรถให้น้องนะครับกับหมอที่หมอที่ด้านดินนะครับ อาจสิไกลแน่นะครับเพราะว่างานมันค่อนข้างยาวนะครับ เดี๋ยวเราสิถ่ายอยู่หม้องนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิขอขึ้นไปกับมันครับ รถไถนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับ ขับได้กำลังขับได้สองมือครับ ก็เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับการกบของผานหานะครับแล้วก็การกินของมันนะครับ กล้องอาจสิสั่นแน่นะครับเพราะว่าใส่โทรศัพท์ไทยนะครับ บ่ได้เอากล้องมานำครับมื้อนี้ มาเบิ่งกันนะครับ กบนี่เนียนครับ ตัวนี้เป็นไถรอบสองครับรอบแรกไถไปแล้วครับ ไถรอบสองก็สิประมาณนี้นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สูตรผมนะครับฮอดฮอดหัวส้นนี่ บ่ต้องบ่ต้องไปส้นกันคันหน้านะครับเฮายกแล้วเฮาก็ ปัดหางออกเลยครับอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเลี้ยวนะครับ ก็คือว่าเฮายกก่อนเลี้ยวครับ การเข้าก็เข้าแบบนี้เลยครับ ครับตัวนี้เป็นมือใหม่หัดขับนะครับตอนนี้ก็ป ห้าครับป ห้า หลังจากห่างหายไปดนนะครับบ่ได้ลงคลิปก็ เนื่องจากว่างานค่อนข้างหลายนะครับบ่บ่ค่อยได้ถ่ายนะครับเพราะว่าต้องเร่งเอางานนะครับ นี่ครับ พอเรายกนะครับ มันก็สิ หัวส้นนี่ก็สิเสมอนะครับ ให้ให้เสมอหัวส้นนะครับ แล้ว นี่ให้เสมอนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยมาตัดเอา จบเทื่อเดียวเลยครับบ่ต้องไปส้นนะครับส้นแล้วก็ส้นคันนาแล้วก็ถอยนี่มัน มันช้านะครับ ซั้นผู้ใดว่านะครับ ผู้ใดว่าขี้เมามันสิงัดนะครับ มันบ่งัดนะครับ เพราะว่าเราเรายกก่อนเลี้ยวนะครับบ่แม่นเลี้ยวก่อนยกนะครับ ต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับ ยกก่อนเลี้ยวนะครับบ่แม่นเลี้ยวก่อนยก ส่วนมากนะครับที่เว้าเว้ากันว่า ลูกปืน ขี้เมาแตกนี่สิไปเลี้ยวเลี้ยวก่อนยกนะครับเลี้ยวก่อนยกก็คือร่อง ร่องมันสิโค้งครับ มันสิโค้งแล้วมันมันงัดนะครับ มันงัดลูกปืนแตกนะครับ ยิ่งดินแข็งนี่ยิ่งแตกไวครับเพราะว่าผมก็เคยเฮ็ดนะครับ ครับมาเบิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นไถรอบสองนะครับ การเข้านะครับ การการเข้านี่ การเข้านี่เราต้องตีวงก่อนนะครับจักหน่อยแล้วก็ หักเข้าแล้วก็วางผานนะครับ แต่ตัวนี้ครับเพิ่งหัดนะครับ ตอนเข้านี่อาจอาจจะร่องอาจจะบ่ตรงนะครับ ใช้คำว่าบ่ตรงเลยนะครับ เพราะว่าบ่ได้บ่ได้ตีวงนะครับเลี้ยวเลี้ยวเข้าร่องเลย นะครับ มันก็สิโค้งนะครับ เลี้ยวเข้าร่องเลยมันโค้งครับ ตัวนี้นะครับผานหลังนี่ผมสิตั้งให้มันยื่นออกมาจากล้อหลังนะครับ เพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่ายามเราเก็บข้างคันนานะครับ ล้อเรามันสิบ่ได้เบียดคันนาแรงนะครับเราตั้งออกมา ใบหนึ่งนะครับ ออกจากล้อหลังมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่ครับ สังเกตว่าใบสุดท้ายนะครับสิเสมอล้อหลังนะครับ ใบสุดท้ายเสมอล้อหลังครับ ก็ยังเก็บข้างคันนานะครับ มันก็สิเก็บได้เนียนนะครับ ครับมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายสักนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับการ เข้าร่องนะครับ เขาจะได้เข้าให้มันตรงนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ คือหมอนี่สิเลี้ยวลงร่องก่อนครับ เลี้ยวลงร่องก่อน ร่องมันสิบ่ตรงนะครับ การที่สิให้ร่องตรงก็ นะครับ มันก็สิประมาณนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวลงร่องร่องมันสิบ่ตรงครับ มันสิเอียงประมาณนี้ นี่เห็นเห็นบ่ครับ มันสิเอียง คือมันมันเลี้ยวแล้วก็ ให้มันลงร่องก่อน แล้วมันก็ วางผานนะครับ แต่ผมบ่เฮ็ดแบบนั้นนะครับ สูตรผมนี่คือว่าเดินรถมานะครับ เดินรถมา เดินมานะครับเราตีวงวงประมาณนี้นะครับ ตีวงก่อน ตีวงเพื่อหยังนะครับ เพื่อให้หาง ให้หางเรามันตรงนะครับ ตีวง จักหน่อยนะครับ แล้วก็เลี้ยวให้ล้อหน้าข้างนั้นลงนะครับ พอล้อหน้าลงแล้วก็วางผานครับ สูตรนั้นนะครับ ตรง ตัวนี้คือมัน มันเลี้ยวลงร่องแล้วมันก็วางผานนะครับ คือมันยามไถมันสิเบี่ยงเป๋ไปแบบนี้นะครับ เป๋ไปแบบนี้ นี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ ช่วงนั้นนะครับ มันมันสิมันสิตรงอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ มันสิเป๋ก็คือมันวางผานอยู่ช่วงนี้ก่อนนะครับ มัน พอมันเลี้ยวไป มันคือเฮาไถแบบมันสิเป๋ไปเลยนะครับ มันสิเป๋มันสิโค้งไว้ ครับก็สิประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่คือการเข้าร่องนะครับ เขาจะได้ให้มันตรงนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ผมก็สิ เข้าให้เบิ่งนะครับ ว่าเขาเขาร่องจะได้นะครับ เขาให้มันตรงนะครับ ส่วนมากนะครับที่สิบ่ไถแบบผมก็สิคิดว่าลูกปืนขี้เมาแตกดุ งานนั้นงานนี้เนี่ยนะครับ มันบ่แม่นนะครับ มันเป็นที่คนขับนะครับ แล้วก็การเข้าใจนะครับ จังหวะของรถนะครับ เฮาพอพอเฮามาช่วงนี้นะครับ หลายคนที่ลองแบบผมนะครับสิ สิมักซนกันแท้นะครับ เดี๋ยวผมสิมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าเป็นหยังคือซนกันแท้นะครับเฮ็ดจั่งใดคือซนกันแท้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่า ฮอดจังหวะนี้นะครับ ต้อง ต้องเฮ็ดจั่งใดนะครับจะสิบ่ซนคันแท้นะครับ ตัวนี้คือมันมันโค้งแรงครับหมอนี่ ก็เว้าง่ายๆคือมือใหม่หัดขับนะครับ มืออาจสิบ่ค่อยนิ่งนะครับ ตัวนี้บ่ได้เป็นในคัดท้ายเลยนะครับ เป็นในคนขับนะครับ เพราะว่ามันไถมันไถรอบสองครับหน้าดินมัน มันโลมนะครับ ไถจั่งใดมันก็เป๋ครับ ถ้าคนไถบ่เป็นนะครับ ถ้ามือบ่นิ่งนะครับ นะครับ มาเบิ่งนะครับว่าเลี้ยวจั่งใดนะครับบ่ให้มันชนคันนานะครับ นี่ครับเฮาสังเกตว่าผานหน้าเฮามานะครับ มานะครับ เหลือประมาณวาหนึ่งนะครับ เหลือประมาณว่าวาหนึ่งนี่ วาหนึ่งนี่มือมือข้างขวาเฮานี่เตรียมนะครับ เตรียมที่สิยกนะครับ พอเฮาเข้ามาใกล้เรื่อยครับเฮาหักอย่าเพิ่งหักล้อนะครับ ยกนะครับ ประมาณวาหนึ่งนะครับ เกือบฮอดวาหนึ่งนี่แหละครับ เฮาแล่นมานะครับเฮาก็ยกหางนะครับ มัน สิมาฮอดประมาณวาหนึ่งพอดีเฮายกหางขึ้น แล้วก็เบี่ยงออกนะครับ ส่งรถนะครับ แตะคันเร่งส่งจักหน่อย มันก็บ่ถูกล่ะครับ ในกรณีที่มันชนก็คือว่าเฮาแล่นมาครับเฮาย้านมันเฮาย้านมันชนนะครับ เฮาย้านมันชนเฮาก็ไป ยกหางแล้วก็ เฮาก็ลากมาไกลๆเฮาก็ยกจั่งซั้นนะครับชนนะครับ คือเฮ็ดสูตรนี้นะครับสิบ่ชนนะครับ หมอนี่หัดขับได้สองมื้อครับก็ เริ่มเข้าใจแหน่นะครับ เด็กน้อยนะครับ เข้าใจง่ายครับ นี่นะครับ ตัวนี้ร่อง เอียงเลยครับ เพราะว่ามือมือใหม่ก็สิประมาณนี้นะครับก็สิตื่นแหน่นะครับ เป็นธรรมดานะครับของมือใหม่ อีกอย่างนะครับ สิไถตรงบ่ตรงนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับคนอื่นก็ช่างนะครับ สำหรับผมก็คือสิตรงบ่ตรงนี่บ่ได้สำคัญนะครับสำคัญก็คือว่า เก็บเก็บงานเรียบร้อยบ่นะครับกบเสมอบ่นะครับ มันมันบ่ตรงนะครับมันได้งานช้าก็จริงนะครับแต่ว่า แต่ว่ามัน แต่งานมันก็แล้วนะครับมันก็แล้วคือกันนะครับ ยามผมไถนี่ผมบ่ผมบ่ผมบ่ติเลยครับว่าร่องตรงบ่ตรงนะครับเห็นถามกันในกลุ่มหลายนะครับเฮ็ดตั้งจั่งใดมันสิตรงนะครับ ตั้งตรงไปได้นะครับ หน้าเขาบ่หน้าเขาบ่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ หน้าเขามันมันมีโค้งมีหยังนะครับมันก็ไถบ่ตรงคือเก่ามันก็แล้วบ่พร้อมกันคือเก่านะครับ ก็ให้เข้าใจในจุดนี้นำนะครับบ่แม่นว่า สิให้ไถตรงอย่างเดียวครับไถตรงอย่างเดียวนี่มันก็ได้อยู่ครับ แต่พอฮอดหน้าที่มันแบบ หน้าที่มันบ่แม่นบ่แม่นสี่เหลี่ยมนะครับมันอาจสิมีโค้งมีงอบ้างนะครับ มันก็บ่แล้วพร้อมกันคือเก่านะครับมันก็ต้องได้มาตัดตัดอีกข้างหนึ่งคือเก่าครับ ตัวนี้นะครับในจุดนี้นะครับผมบ่ได้ซีเรียสเลยนะครับ สิตรงบ่ตรงก็ช่างนะครับ คันไถแบบนี้นะครับ แต่คันไถเปิดนะครับ ไถเปิดก็คือเปิดร่องกลางนะครับก็คือไถจากข้างนะครับ ข้างเข้ามาทางข้างเข้ามาทางกลางนะครับ ก็เสียมันมีร่องทางกลางนะครับ ตัวนั้นนะครับ ไถไปแล้วมันเหลือบ่ส่ำกันนะครับมันเหลือบ่ส่ำกันเราก็ใช้วิธีการดัดนะครับดัดให้มันตรงนะครับ ให้มันส่ำกันแล้วก็ แล้วก็แล่นนะครับพยายามให้มันตรงนะครับมันสิงามนะครับ นี่ครับก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคนะครับการ ไถนานะครับไถจะได้ให้มันเร็วนะครับ สูตรนี้นะครับบ่ค่อยได้เหยียบคลัตช์เลยนะครับบ่ค่อยได้เหยียบคลัตช์ คือมาฮอดหัวส้นนี่เราวางหางไปเลยครับบ่ต้องไปเหยียบคลัตช์ดูครับ บ่เมื่อยบ่เมื่อยบ่เมื่อยขานำครับบ่ต้องไปเหยียบคลัตช์ดูคือแบบถอยไปละส้นคันนานะครับตัวนี้ผมไถสูตรนี้นะครับ ไถสูตรนี้เองนะครับ ลูกน้องผมนะครับลูกน้องผมลูกศิษย์ผมนี่แต่ละคนนี่ สูตรนี้นะครับสูตรนี้เบิดครับ สูตรนี้เบิดนะครับสอนคือสอนสูตรนี้เบิดนะครับ เพราะว่ามันได้ได้งานเร็วนะครับ ได้งานเร็ว นี่ครับตัวนี้คือมัน มันว่างมันเอาล้อหน้าลงร่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิ มาบอกมันนะครับ แล้วก็มาเบิ่งพร้อมกันนะครับว่าเฮ็ดจั่งใดร่องสิตรงนะครับ นี่ครับเราเล็งประมาณนี้นะครับ กะ ถ้าให้ร่องตรงก็คือว่า ล้อหน้านะครับต้องไปฮอดจุดนั้นนะครับ เห็นบ่ครับ จุดนี้มันโค้งครับ แล้วก็วางหาง นั่นนะครับ จะมันสิตรงครับ การดัดร่องก็คือ เราถอยมานะครับ ถอยมาแล้วก็ไถตามร่องไปก่อนนะครับ มันสิไปฮอดช่วงรถตรงนะครับ ยกหางครับ แล้วก็ถอยให้มันตรงครับ แล้วก็วางหางไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือมือใหม่หัดขับนะครับ อายุก็ป ห้านะครับป ห้า นักเรียนป ห้าครับ เอาช่วงเวลานะครับ วันหยุดนะครับ มา ใช้งานให้เกิดประโยชน์ครับ นี่ครับก็สิมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ YouTube นะครับ แล้วก็แฟนเพจนำนะครับ แฟนเพจนี่ บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่า เพราะว่าคลิปนี่ผมลงอยู่ที่คอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะได้ก็สิพยายามลงนะครับ ลงคลิปนะครับ ในแฟนเพจนะครับให้นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็แฟนเพจ ช่องเบนซ์รถไถซิ่งด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ